เฮ้ยบนเครื่อง <gasps> Oh my god มีรูนไหมไม่มีรูนะ
มี
บายนะบอกว่าเดี๋ยวเหมือนจะไม่สบายได้
มี
เฮ้ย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 
ครับอย่าลืมทานยาด้วยนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไป
ตัวอะไรบอกก่อน
หายไวๆนะครับคุณครู
แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วบ๊ายบาย มีคนระเบิดเรียกฆาตกรมีคนระเบิดเรียกฆาตกร
ตัวอะไรเหรอ โอ้โฮกูไปแล้วไว้เจอกัน
อ่ะวีปั่นวีปั่นวีปั่น
แตกแตกแตกเฮ้ย
ฮะ อ๋อเรื่อย
อ๋อเรื่อยตกใจหมด
ไอ้หย่อยไอ้หย่อย
นึกว่าสวาย
ไปก่อนนะ bye bye
ได้ครับขอบคุณมากครับ เข้าบ้านบ่อยๆได้ครับด้วยความยินดีเลยครับ มาถึงกูก็แตกเลยอะไรวะเนี่ย
พี่อยู่ตรงไม้เหรอ
ไม่พี่อ
คุณพี่แอบตู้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 แอบ
ยู่บนเนินเว้ย
ไม่ปลาอยู่กับพี่เมื่อกี้แต่ป
ตู้แอบตู้แอบตู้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 
ลาลุกช้าไปนิดนึง
ใช่ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรพอเห็นไม่ได้หย่อยก็รีบลุกเลย
ไม่ตาดำพี่ไม่ได้ใส่พี่ใส่บอลโล่มาเพราะงั้นเดี๋ยวพี่เอาบอลโล่ออกใส่ตาดำ
เฮ้ยมันมาว่ะบีวี่มันมา
เรียบร้อยไปก่อน
เขาเปิดตู้ใครก็คนนั้นแหละ
โอ้ย
ทำไมต้องเป็นหย่อยวะไอ้เวรเอ๊ย
เขาหา
อย่านะอย่าตู้นี้ไปตู้นู้นตู้นั้นแหละตู้นั้นแหละตู้นั้นแหละ
อ่ะพี่ช่วย พี่มี Borrowed Time
มัวแต่ ตู้นู้นตู้นี้ ช่วยผม
พี่มี Borrowed Time
ด้วยช่วยผมก่อนครับ
พี่ แอมช่วยหน่อยพี่แอมช่วยหน่อยผมอยู่กับบีวี่เลยอยู่กับฆาตกร
เขากลับมาเขาเดินกลับมาพี่อ้ำระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาเหมือนเขาจะเห็นรอยเท้านะ เขาเห็นรอยเท้าเขากลับเขาจะกลับมาเสา
ไม่เห็นผม
เขาเดินกลับไปทางนู้นแล้วเครื่องที่ซ่อมกันน่ะเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
บอลโลไป เอาว่า เอาว่าวิวีก่อนหน้าต่างก่อนหน้าต่างก่อนหน้าต่างวิวีแอบ
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ติดบอลโล่ไหมไม่รู้
วิวีแอบวิวีแอบ
เราโดดเราจะโดดเราจะโดดเราจะโดด
อ่ะตกใครตัวมันไป
ไปแล้วไว้เจอกัน
เราจะโดด ไปแล้วนะไปก่อนนะไปก่อนนะ <chuckles>
ไม่อยากใช้ไม้เลยว่ะ
ไปก่อนนะ
ใช้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่พี่เปเลย
เฮ้ย เขาเลื่อยยาวมากเขาเลื่อยยาวมาก
ใช่เขาเลือกยายเขาเลือกไกลอยู่นะ
ยาวอย่ายาวยาวมาก <laughs> มีจะหงนแน่นอน
ไม่รู้ลองดูเอา
มีจะหงนแน่นอน
เขามีรูนด้วยเหรอตอนแรกแตะไม่เห็นมีรูนเลย
เหมือนเรารู้สึกว่าวิวีเข้าบ้านใหญ่ใช่ไหม
ใช่จ้า
โอเคไปปั่นฝั่งนู้นละ
ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ
อย่าบอกนะ
ไปก่อนนะ
อย่าบอกนะกูไปแล้วเจอกัน
เขาไม่เอาหนูแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหยอยไม่อยู่แล้ว เขาเอาคนเจ็บเหรอเขาเอาคนเจ็บเหรอ
เฮ้ยกูติดอะไรนี่
เขาเอาคนเจ็บ
ตรงนี้
พี่อ้ำช่วยด้วย
เออ
หนูเปไม้นะ
ตรงนี้ไม่แต่โทเทมไฟอะ
เปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเขาไม่ทัน
พี่ก็เปเหมือนกัน
ไม่ทันอุ้ยแทงหลังยังไม่หมดนะ
อันนี้ไงรูน รูนอยู่ในบ้านใหญ่นะครับ
แทงโดนเปล่า พี่อ้ำช่วยหนูด้วย
ไปแล้วเขาตามไปแล้วเขาตามไปแล้ว
ไม่ได้ปา ด่านนี้ด้วยถ้าเป็นด่านมิเกกับตัวเนี้ยได้อยู่
ผ่านไม่
ใช่ปะ
สวยใช่ใช่ใช่
ใช่
เฮ้ยมึงเลื่อยไกลจังวะเฮ้ยฮัลโหล
ไกลมาก พี่
ไม่ได้ โอ้ไม่ต้องพี่ไม่ซ่อมแล้วนะ นอนอยู่บนฮุกนั่นแหละ เขาไปแล้วเขาไปศาลาเล็ก เขาไปศาลาเล็ก
แต่ลาวัดใจแต่ลาวัดใจไปแล้ว
คุณพีท
ป่า
เอาว่ะเขาจะเอา
ใครไปช่วยพี่ปา
พร้อมไหมพร้อมไหม
ปล่อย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 พี่ตายเถอะ
ป่าแยกย้าย
ไม่อยากอยู่แล้ว
เอ้าวิ่งตามเหรอได้
เดี๋ยวแม่งก็เดินกลับมา
ไม่
อ่า ไอ้ยา basement
ถ้าเกิดเขามาบ้านเหลี่ยมหนูใช้บ้านเหลี่ยมเลยนะ
เขาอยู่ ใช้เลยครับเปเลยครับ เปสุดท้ายเปยับเลยครับ
คุณไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่มีไม้แล้วต้องไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นกระโดดหน้าต่างเออดีนึง
ทำไมเขาไม่ค้อนกับกูบ้างตอนกูไม่เจ็บอะ
ไปศาลาศาลาคนลุกคนลุกเหรอ
งอนแล้ว
เขาไม่เอาผมแล้วเขาไปตรงข้างบ้านตรงนั้นแล้วไปตรงวีวีบอก
สรุปเขามีฉงนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้พี่ไม่เขาไม่โดดหน้าต่างผมเห็นเลย
ตรงที่พี่ตายมีไฟฉายหนึ่งอันนะพี่บอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
ใจเย็นนะพี่
ฝากด้วย
ทึบเครื่องแล้ว
ยังไงก็ตาย
ใจเย็นนะ
เขาไปทึบเครื่องอ่ะ เอาว่ะ perk ไรนี่มันช่วยได้ดีจริง
มันไม่มีใครโดนแขวนนอกจากพี่เว้ย ทุกคนต้องอยู่รอดชีวิตนะ
ป่าไม่ต้องฮิวหรอก
ๆจริงพี่เก็บ
พี่ปา
ปั่น
อะไร
ผีมา
เฉย
ออกบ้างเล็ก พี่ไม่ลากใส่น้ำวิ่งมาเองพี่เจียนอยู่
ตามคุณพีทมาเว้ย
อ๋อโอเค
เฮ้ยผมไม่ตามเนี่ยไม่เด้งเลยพี่ผมวิ่งมา
เขาอยู่กับหนูเขาอยู่กับหนู
ปา
ฉงนเหรอจ๊ะ
ปาพี่ต้องการให้ปาทำหน้าที่สำเร็จจากมันที่สุด
แมวแมวเด้งของจริงพี่
ปาต้องหาโทเทมถอนเว้ยแค่นั้นพอไม่ต้องทำอะไรแล้วเกมเนี้ย
แล้วเครื่องมันอยู่ฝั่งไหนบ้างที่เหลืออยู่อะ
เครื่องบ้านใหญ่3เครื่องติดกันเลยเท่าที่เห็นตอนนี้
แปะ คุณพีทรอช่วยได้ไหมไม่เขาไปหาคุณพีทนี่หว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
หา
พี่มีบอลโล่พี่บอลโล่
ไงล่ะ
พีทหาคุณพีท
พี่ต้องวิ่งช่วยใช่ปะได้พี่เอง
มันยกไล่เลยแบบมึงวิ่งไปไหนเฟิง
เขาวิ่งเร็วมาก
ใช่
พี่ต้องช่วยวะพี่บอลโล่เดี๋ยว ไปแล้ว <laughs> กูไปแล้ว <laughs> วิ่งหมดเลย
ไม่อยู่แล้วเหมือนกันเฮ้ยแต่ว่า
เอาเขา ไปหาใครอ่ะ
มาช่วยก่อนเฟส2ก็พอครับ
เดี๋ยว แป๊บนึง
ไอ้นี่
อยู่กับหนูอะแตก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเอาไฟฉายด้วยยังไม่ได้ใช้เลยสักนิดนึง
ไม่
พี่พูดเป็นลางอย่างนี้สิพี่ยังไม่
ไม่รู้
โอ้โหเป็นลางอะไรเรามันตามตูดอยู่เนี่ยโอ้โหบอกเป็นลาง
ตาย
เดี๋ยวเราฮิวให้มาฮิวเร็ว
ไม้ไม้ไปอะ กูแตกโอเค
อยู่ไม้เปล่า
ไม่มี มันไม่มีไม้เลยตรงเนี้ยไปหมดแล้วหนูตายแล้วมาเอาไฟฉายด้วย
ส่งไม่ได้ด้วย
พี่มาออกเกมพี่เปลี่ยนตัวนะ
ใช่ควรเปลี่ยนตัวป่ะจริง
พี่เล่นตัวอะไรอ่ะ
เนีย วันนี้ไม่ใช่วันของเนียว่ะ
อ๋อ
กูต้องเล่นตัวไหนถึงจะถูกใจเซอร์เอ้ยถูกใจ killer เหรอ
เมื่อวานไงพี่เมียไง
คอเด็ดชุดดำเชื่อพี่
ก็นี่ไงพี่ก็เล่นเนียนี่ไง
ตอน วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ขึ้นไงพี่
แต่เขา
เครียดว่ะ
แต่คนนี้เขาไม่ชอบเมียก็ได้นะพี่เขาเล่นแต่เมียเลย
อยู่กับพี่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 
มีใครถอนโทเทมไปบ้างไหมคะ
โทเทมบ้านเล็กอันหนึ่งอ่ะพี่
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อ๋อเนี่ย เราไป
เดี๋ยวปั่นเครื่องให้
เครื่องบ้านใหญ่3เครื่องว่ะ
สามเลยผมไปปั่นเครื่องบ้านใหญ่ละ
ใช่ พี่ชุกกลางแมปนะ เฮ้ยวอตใครมาจุกอยู่
เขาไม่เห็นผมหรอกเฮ้ยเขาดัก
พี่อ้ำมันเลื่อยไกลมากพี่อ้ำ เรียบร้อย
พี่ออกนะพี่ออกนะ
ไม่ทันเดี๋ยวมันก็เปิดเลยพี่อ้ำระวังโอ้โหมันนัด
เอา
ไม่ได้ว่ะ
เรียบร้อย ไม่ได้ต้องมีสตันตู้เท่านั้น
ไม่ ห่วงไม้อะเห็นไหมไม้ตรงนี้แผ่นหนึ่งห่วงทำไมวะมันต้องเปย์เลยเว้ยตัวเนี้ยมันห่วงไม่ได้
มันต้องไป
มีแทงหลัง มีบอลโล่ด้วย
บิมมี่มีบอลโล
หาใครอะพี่อ้ำ
เขาเดินวน
เขาไปแล้ว
เขาไปแถวแถววีวีนะเขาไปแถววีวีนะ
ยกได้เลย ยกได้เลยยกได้เลยยกเลยยกเลยยกเลย เก็บตายากไว้ดีกว่า ไปปั่นบ้านใหญ่ไปเลยเดี๋ยวจุกต่อถ้ามันกลับมานะ
เดี๋ยวผมไปปั่นบ้านใหญ่
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเฮ้ย
ไปเลยไปเลย
เขาไม่เห็นจริงๆใช่ไหม
เขารู้แค่ว่าแถวนี้ไงแต่เขาไม่รู้ว่าตรงไหนอะพี่
น่าจะบาร์บีคิวแต่มองไม่เป็นหรือเปล่าเฮ้ยเขากลับไปคุณพีทเขากลับไปบ้านใหญ่
เสื้อวีวีเนียนไงเขาก็เลยไม่รู้ เสื้อมันอยู่แถวแถวนู้นแล้ว
ปั่นแยกเลยแล้วกันเฮ้ยอยู่คุณพีทว่ะ
พี่อ้ำแล้ว
อยู่คุณพีท
ไม่อยู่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 
ใช่เหรอ
เนี่ยวีวีเนินเนี้ยแหละที่พี่แจกตอนแรกอะ
ใช่ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้โฮพี่มันไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย
ก็ไม่มีไงมันอยู่ดีมันก็เดินมาแล้วพี่ก็แบบไม่มีไง
ไม่ตาหน้าพี่ใส่ตาดำ
ไม่
มันมาหาผมมันมาหาผม
มานะแทนบอลโล่นะ
ไม่ไม่อยากเจอหย่อยแล้ว
ให้พี่ว่าให้พี่ใส่ตาดำดีกว่าไม่ฮิวไม่ฮิว
พี่อ้ำหิวไหม
พี่มีตาดำ2ขีดอยู่ตัวเนี้ย
ไม่เห็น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  คุณพีจะวิ่งเอาร้อยทำไมเนาะ เขาเห็นหรือเปล่า
ไม่ ถ้าผมอยู่ตรงนั้นมันกดยกเลื่อยผมก็แตกเลยพี่ มันไม่มีอะไรเล่นเลยตรงนั้นอะ
มันไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย แนะนำว่าวีวีไม่ควรซ่อมตรงนี้
เขาห่วงเครื่องบ้านใหญ่เขาห่วงเครื่องบ้านใหญ่มาก
เครื่องบ้านใหญ่มันติดกันน่ะพี่
ติด 3เครื่อง
ใช่ใช่เขา
เอา
ใช่
โซน
ตรงนี้ไว้ก่อนก็ดี คร่าวๆไว้
โอ้ยกูปั่นแตก มาไหมคุณพี่ตุดไหมผมปั่นแตกว่ะ
ๆปันอยู่ปันอยู่50 60
มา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 
โอ้ยเฮียแล้วกูแล้วล่ะ กูทำไงดีตายยาก
อ้าวพี่อ้ำ ไม้ไม่มีด้วย นี่ไงไม้ข้างหน้า ต้องพับเลยนะน่ะ
ระหว่างคืนนี้จะเสร็จแล้วคืนนี้เสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วเหมือนกัน
เออมาว่ะ ของวีวีเสร็จก่อน
จะเสร็จยังเร็ว อืม
เหมือนจุดพลุอ่ะจริง
ไม่ทัน
เร็วไปรอหน้ารอ
ไม่ทัน
โอ้โห
มารอหน้านี้แล้ว
กูเด็ดฮาร์ดแล้ว
ทันต้องล้มไม้อย่างเดียว เปิดประตูทำไมอ่ะอ๋อ
ปาพี่มีคำถามพี่ห่วงไม้ทำไมวะออกได้ออกนะ
ๆเฮ้ยพี่เหลือตั้งเครื่องหนึ่งจะไปเปิดประตูทำไม
ออกได้ออกออกได้ออก
อะไรล่ะเรารู้ว่านายจะทำเสร็จแล้วแหมไม่เหมือนนาย
เอาเหรอ
เฮ้ยมันไปหา
หรอกไม่เหมือนใครหรอก
มันมาหาพี่มันมาหาพี่ช่วยพี่
มันไปขวามือพี่อ่ะ มันไปขวามือพี่
สี่
ได้ๆๆหนูไปช่วย
สี่เครื่องแล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมสี่เครื่องแต่ว่าไปรอประตูใช่ปะ
คนนั้น
ใช่พี่เขาไปเจาะ2ประตูด้วยนะแบบเอ๊ะทำไมประตูนี้ก็ไม่ได้เอ๊ะทำไมประตูนั้นก็ไม่ได้อะนะ
โอ้ตลกเลย
เฮ้ย
ไปเปิดประตูหนีไปเลย
ไม่เปิดประตูก่อนประตูก่อนไม่แทงหลังประตูก่อน
เอ้ย เขากลับเขากลับไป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 
พี่ไปพี่เปิดเลยพี่เปิดเลยเดี๋ยวหนูเปิดให้ก็ได้
ประตูนู้นให้คุณพีทไปเปิดประตู
พี่เปิดไหมพี่เปิดไหม
พี่มีแทงหลังเดี๋ยวพี่
พี่เปิดเลย
มีพี่เนียนมีพี่เป็นเดี๋ยวพี่ยกยาวเลย
ได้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 
เฮ้ยนี่ไงขอบคุณพี่ตา
แต่พี่เปิดสุดเลยนะพี่ไม่99
ขอบคุณที่โดเน
เปิดเลยพี่เปิด
เปิดสุดเลย
ทไปฉายมาให้
เลยพี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
อะไรออกไปฉายเหรอ
ใช่ขอบคุณที่โดเนทไปฉายมาให้
ได้ครับผม
เปิดสุดเลย
อ้าวเรียบร้อยแตกคุณพีทแตก
ฮิวหน่อยหนูขอฮิวหน่อย หนูฮิวเร็วมาก
หนูว่าคุณพีทแตกว่ะ
คุณพีท ทันไหมคุณพีท
คุณพี่
ไม่ไม่ไม่
ทันผมพี่ทัน
เฮียแล้วตายยากไปแล้วจ้า
ไม่ไม่ เรียบร้
<laughs>
ทัน
อย
ทันผมทันผมทันผมทัน
เรียบร้อยคุณพีทแตก ยังจะโมไปเอาของอ่ะคิดดูดิ
เอาเขาไม่มาหาผมอ่ะ
ทำไม่มาหรอก
ห่วงห่วงของห่วงของ
ไหนกีตุ่มหนอง4 อันดูดิได้กี่แต้มอยากรู้
หนูชื่อหนูคุ้นชื่อคนนี้มากเลยนะ
ดีดูแต้มหนูด้วย
<chuckles>
33,000ป่ะ 14,000
เฮ้ยวีวีเปลี่ยนชื่อป่ะทำไมมันขึ้นว่าออกจากกลุ่มอ่ะ
พี่มีคำถามครับที่ควรใส่บอลโล่หรือว่าตาดำเอาแค่นี้
อ่าแล้วแต่พี่เลย
ให้ทุกคนเลือก
ได้หมดอะพี่
อืม
งั้นใส่บอลโล่ก่อนแล้วกัน
แต่ว่า
ไม่ถ้าไม่คูณพี่ใส่ตาดำแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
เดี๋ยว
บาร์บี